สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง One I will ของเรานะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพบกับ การเย็บถุงผ้าอีกนะคะ หรือกระเป๋าผ้านะคะ สำหรับแบบในคลิปนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ให้ดูจากสายค่อนข้างยาว นี่เป็นทรงแบบนี้นะคะ เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ มีตกแต่งด้วยกระดุมผ้า ดูใกล้ๆนะคะ ตกแต่งด้วยกระดุมผ้าตรงนี้ สำหรับใบนี้นะคะ ก็ใช้ได้2ด้าน เดี๋ยวลองมากลับกันดูนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ เป็นยังไงเอ่ย นี่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยกระดุมผ้านะคะ <laughs> เอาถุงใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดๆ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ รูปทรงจะเป็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ น่ารักไหมคะ เอาละค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะไปพบนะคะ กับวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ จะได้ร่วมรับบุญร่วมกันนะคะ เอาละค่ะ ไปพบกับวิธีทำกันเลยค่ะ
ตัดผ้าขนาด 60 เซนติเมตร คูณ 60 เซนติเมตร จำนวน 2 ชิ้นค่ะ นำด้านถูกประกบเข้าหากันนะคะ ล็อกด้วยเข็มหมุดให้รอบเลยค่ะ เย็บให้เกือบรอบนะคะ อย่าลืมเว้นช่องไว้กลับผ้าด้วยค่ะ เย็บกันเลยค่ะ เว้นช่องกลับผ้านะคะ เย็บต่อให้รอบเลยค่ะ มากลับด้านกันเลยค่ะ ที่มุมผ้าสีด้านให้ใช้เข็มสะกิดมุมออกมานะคะ นำไปเย็บขอบให้รอบอีกครั้งเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เอ๊ะ อย่าไปทำกระเป๋ายังไงเนี่ย ยังเป็นสี่เหลี่ยม ดูไปนะคะ ก็จะดูคล้ายๆผ้าอ้อมเด็กนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ด้านในนะคะ จริงๆก็ใช้ได้ทั้งสองด้านหรอกแล้วนี่นะคะ สีสันสวยงามมาก อันนี้ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง คลิปวิดีโอที่ทำออกไปนะคะ ผ้าที่เลือกก็คือ ทางผู้ทำชอบนะคะ <laughs> ส่วนเพื่อนๆจะชอบลายไหนแบบไหนนะคะ ก็ จัดดูได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผืนนี้ค่ะ ไปทำให้เป็นรูปทรงกระเป๋ากันนะคะ ไปเลยค่ะ
พับครึ่งและมาร์กตรงจุดที่พับค่ะ พับครึ่งอีกฝั่งนะคะ เพื่อให้เกิดรอยมาร์กทั้ง4ด้านค่ะ คราวนี้เรามาหาจุดกึ่งกลางผ้ากันนะคะ พับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ มาร์กจุดกึ่งกลางไว้นะคะ พับมุมเข้ามาหาจุดกึ่งกลางทั้ง4ด้านเลยค่ะ ล็อกมุมด้วยเข็มหมุดนะคะ ล็อกมุมด้านนอกด้วยเข็มหมุดอีกครั้งค่ะ วัดขอบจากมุมแหลมเข้ามา 12 เซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นตรงจาก2จุดที่วัดเลยนะคะ ล็อกด้วยเข็มหมุดไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะ นำไปเย็บให้ตรงเส้นเลยค่ะ พับมุมเข้าในให้พอดีกับเส้นที่เย็บ แล้วล็อกด้วยเข็มหมุดเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ มาเย็บมุมที่พับให้ติดกันเลยค่ะ เย็บทั้ง4ด้านเลยนะคะ สวยงามแล้วค่ะ กลับอีกด้านออกมานะคะ มาสอยปิดช่องตรงมุมนี้กันเลยค่ะ เย็บสอยเฉพาะชิ้นด้านนอกค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายนิดขวานิดนะคะ เย็บจนถึงจุดที่ติดกันนะคะ
เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามากลับกันดูนะคะ ดูด้านในกัน โอ้ ชอบสีนี้มากเลยค่ะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นไง มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเย็บสายติดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ตัดผ้าขนาด 10 เซนติเมตรคูณ 60 เซนติเมตร จำนวน 2 ชิ้นค่ะ พับครึ่ง เอาด้านถูกไว้ในแล้วล็อกด้วยเข็มหมุดทั้ง 2 ชิ้นเลยค่ะ เว้นช่องตรงกลางไว้กลับผ้านะคะ นำไปเย็บเลยค่ะ นำมารีดแบะตะเข็บให้อยู่ตรงกลางนะคะ ล็อกเข็มหมุดทั้งด้านหัวและด้านท้ายนะคะ ไปเย็บกันเลยค่ะ มากลับสายกันเลยค่ะ รีดให้เรียบร้อยแล้ววัดจากปลายเข้ามา 10 เซนติเมตรค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ นำไปเย็บขอบให้รอบเลยค่ะ พับครึ่งล็อกด้วยเข็มหมุดตรงจุดที่มาร์กไว้นะคะ ล็อกตรงกลางให้ตลอดด้วยค่ะ สอยตรงกลางที่ล็อกไว้นะคะ ซ้ายนิดขวาหน่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ
สำหรับสายกระเป๋าของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ รอบนี้นะคะสายกระเป๋า จะเป็นแบบที่ว่าจะใช้โชว์ตรงนี้นะคะ ด้านนี้สิ นี่ แบบนี้นะคะ สองเส้น นี่ เราจะเน้นแบบการโชว์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเย็บปิดตรงนี้เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานำไปติดกระเป๋ากันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
จับคู่มุมตรงกลางแล้วยกขึ้นมาเลยค่ะ วัดจากมุมลงมา 2 นิ้วนะคะ เอาปลายคว่ำแปะลงไปเลยค่ะ ล็อกด้วยเข็มหมุดทุกด้านเลยนะคะ ยังไม่เย็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระดุมมาติดกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เสร็จเป็นรูปกระเป๋าแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะตกแต่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตกแต่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทาง One I will เราจะใช้กระดุมผ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปปั๊มกระดุมผ้าแบบนี้กัน แล้วก็เรานำไปติดตกแต่งกระเป๋ากันเลยค่ะ
นำบล็อกเบอร์ 22 มานะคะ แล้วนำจุกด้านหลังใส่ลงไปค่ะ ให้ด้านที่นูนอยู่ด้านล่างนะคะ นำบล็อกตัวบนขึ้นมาเลยค่ะ วางผ้านะคะ เอาด้านถูกลงล่างค่ะ วางแบบทับผ้านะคะ เอาด้านนูนไว้ข้างล่างเลยค่ะ ใช้ไม้เกลี่ยผ้าขอบๆเข้าด้านในนะคะ นำมาประกบกันเลยค่ะ เอาตัวสปริงไว้ด้านล่างนะคะ โยกปั๊มกันเลยค่ะ ออกมาสวยงามแล้วนะคะ ใช้ลายละ 12 ชิ้นค่ะ วัดเข้ามาด้านละ 1.5 เซนติเมตรนะคะ เราจะติด 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ นำมาเย็บติดกันเลยค่ะ เย็บให้ทะลุไปด้านหลังเลยนะคะ สายกระเป๋ากับตัวกระเป๋าจะได้ติดกันค่ะ นำที่เหลืออีก 4 เม็ดไปตกแต่งกระเป๋าด้านข้างเลยค่ะ ใช้กระดุมตกแต่งด้านในและด้านนอกให้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ สวยงามทั้งสองด้านแล้วค่ะ
นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเรานะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นไงบ้างเอ่ย สวยเก๋ไก๋นะคะ สวยมาก ใบนี้นะคะ จะใช้ได้2หน้านะคะ เดี๋ยวไปดู อันนี้หน้า A อันนี้เรียกว่าหน้า A นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า B กันค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แปลงร่างแป๊บนึง นี่ ไปดูหน้า B กลับเลยค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> สำหรับหน้า B โอ้สวยงามนะคะ ดูแล้วจะสวยกว่าหน้า A อีกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ ตกแต่งด้วยกระดุม เอาผ้ามาสลับกัน นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งมาให้ดูนะคะ ให้มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ จะได้เห็นสีผ้าหลายๆแบบนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็ใส่ข้อความหรือคำถามลงใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ และอย่าลืมนะคะ แวะไปชม คลิปอื่นๆนะคะ ตอนนี้มีอยู่ถึง 17 คลิปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้1,000 กว่าคนแล้ว โอ้ดีใจมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทางช่อง One I will เรานะคะ ก็สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะ มาฝากอยู่บ่อยๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากจะได้อะไรแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ลงได้เลยค่ะนะคะ จะคิดและทำมานะคะ มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆชมกันฟรีๆ ช่วงนี้เราชมและเรียนกันฟรีๆแบบนี้ค่ะนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ อยู่บ้านก็หากิจกรรมอะไรทำนะคะ อย่าเครียดนะคะ ไม่ต้องคิดกันเยอะคิดกันมากนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ตอนนี้นะคะ ทางช่องเราก็คิดอยู่อย่างเดียวนะคะว่า ป้องกันตัวเองยังไงให้ดี แล้วก็ถ้าเราเป็นเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์รับบุญร่วมกันนะคะ และฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และกด Subscribe นะคะ โอเคนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขทั้งทางกายและทางใจนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ